I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จอห์นบาร์นชี้นะครับอุสมานเดมเบเล่คือแข้งที่ลิเวอร์พูลควรเซ็นสัญญามาเสริมทัพมากที่สุดในตอนนี้ จอห์นบาร์นครับตำนานแข้งของลิเวอร์พูลนะครับวิเคราะห์อย่างมั่นใจว่าอุสมานเดมเบเล่ปีกความเร็วสูงจากบาร์เซโลนาคือนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปควรดึงมาเสริมทัพหงส์แดงมากที่สุดในตลาดหน้าหนาวนี้ สมมติว่าถ้าอุสมานเดมเบเล่สามารถรักษาร่างกายให้ฟิตตลอดเวลา และไม่บาดเจ็บเลยแล้วก็ เขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่เยี่ยมมากเลยครับสำหรับทุกทีมอย่างแท้จริง ปีกนิวการกล่าวกับบูชเชอร์รีพอร์ต ฉายานักเตะจอมเจ็บนี่แหละคือสิ่งที่น่าเป็นกังวลมากที่สุดสำหรับเด็กคนนี้ แต่ถ้าหากว่ากันตามตรงเฉพาะเรื่องคุณภาพฝีเท้า ทักษะการเล่นกับลูกฟุตบอล ความเร็ว ความคล่องตัว ความเกรี้ยวกราด ความมุ่งมั่นในการเอาชนะตัวประกบ เดมเบเล่เหมาะสมกับการเป็นสามประสานในแดนหน้าให้กับลิเวอร์พูลที่สุดเลยครับ สมมติว่าถ้าเจอเก่งครับต้องการหากองหน้ากึ่งปีกสักคนเข้ามาทดแทนซาดิโอมาเน่และโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ต้องออกไปช่วยทีมชาติในการทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในช่วงนี้ คงไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าอุสมานเดมเบเล่อีกแล้ว หรือหากจะมองไปถึงที่ผลประโยชน์ระยะยาวสำหรับสโมสรเองก็ย่อมได้ เพราะทั้งซาลาห์กับมาเน่อายุใกล้แตะหลัก 30 กันเร็วๆนี้ด้วย และหากสโมสรช่วยปั้นเขาให้แข็งแกร่งจนห่างไกลจากอาการบาดเจ็บได้สำเร็จ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสุดๆ เช่นเดียวกัน ผมประเมินเขาเอาไว้ค่อนข้างสูงมาก จนเรียกได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกับดิโก้โจต้าที่จะทดแทนโรเบโตเฟอร์มิโนได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แถมยังสร้างความแตกต่างได้อีกด้วย ฉะนั้นเดมเบเล่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าที่สุดของลิเวอร์พูล ดาวรุ่งหงส์แดงเปิดเผยความรู้สึกหลังตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลที่อยู่มานานร่วม 13 ปี มอร์แกนบอยส์นะครับอดีตกองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ หลังตัดสินใจย้ายออกไปอยู่กับเลฟวิงตันในลีกสกอตแลนด์แบบถาวรเมื่อวานที่ผ่านมาครับ เซนเตอร์แบ็กหนุ่มในวัย 20 ปีพาตัวเองเข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดอะคาเดมี่ของหงส์แดงตั้งแต่อายุเพียงแค่ 7 ขวบ และเขาก็ใช้เวลาเกินครึ่งชีวิตของตัวเองในฐานะครอบครัวของหงส์แดงมาตลอดจนถึงเมื่อวานนี้ โดยเจ้าตัวเคยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปทั้งหมด 2 นัด นั่นคือเกมคาราบาวคัพพบกับอาร์เซนอลเมื่อปี 2019 และ FA คัพกับชูเบอรี่ทาวน์เมื่อปี 2020 หลังใช้ชีวิตอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลนานถึง 13 ปี และวันสุดท้ายที่ต้องบอกลากันก็มาถึงแล้ว โดยบอยส์กล่าวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ผมอยากขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชและพนักงานของสโมสรทุกคนที่คอยช่วยเหลือกันตลอดมา การเดินทางของผมในฐานะคนของลิเวอร์พูลเป็นอะไรที่ยาวนานที่สุด เพราะผมอยู่มาตั้งแต่เด็กๆมาจนเติบโตขึ้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัวเลยทีเดียว สาบานจากใจจริงว่าผมจะไม่มีวันลืมในช่วงเวลาที่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลไปตลอดทั้งชีวิต พวกเขาคือครอบครัวและกลุ่มเพื่อนที่มีคุณค่ามากอย่างแท้จริง สโมสรแห่งนี้เป็นเหมือนกับบ้านหลังที่2ไปแล้ว เพื่อนๆทุกคนก็ถือเป็นครอบครัวเดียวกันหมด พวกเขาช่วยเหลือให้ผมเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ฉะนั้นจึงอยากจะขอบคุณอีกครั้ง และหวังว่าพวกคุณจะประสบความสำเร็จตามที่วาดฝันกันเอาไว้ ต่อจากนี้ไปผมจะขอโฟกัสกับการเล่นฟุตบอลเพื่อเลฟวินตันอย่างเต็มที่ เพราะนี่คือการผจญภัยครั้งใหม่ที่มีความท้าทายและน่าตื่นเต้นสุดๆเลยทีเดียว ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับเจ้าหนูที่มีชื่อว่ามอร์แกนส์บอย หาแต่ข้ออ้างไม่อยากลงเตะ ไม่ควรเลื่อนแดนนี่มิลชี้ลิเวอร์พูลส่งชุดU23 ปีลงเล่นแทนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเลื่อน ใช้เด็กเล่นแทนก็ได้ เดนนี่มิลนะครับไม่เห็นด้วยกับเกมที่คาราครับรอบตัดเชือกนัดแรกระหว่างลิเวอร์พูลปะทะกับอาร์เซนอลถูกเลื่อน โดยเจ้าตัวบอกว่าลิเวอร์พูลมีแข้งจากทีมเยาวชนที่ลงเล่นแทนไหว ส่วนเกลนฮอดดอนก็มองว่ามันควรที่จะเตะกันตามปกติเหมือนเดิม เดนนี่มิลนะครับอดีตฟูลแบ็กชาวอังกฤษไม่เห็นด้วยกับการที่เกมคาราครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลโดนเลื่อนการแข่งขัน โดยมองว่าหงแดงสามารถใช้งานนักเตะจากทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงเล่นแทนได้ เดิมทีนะเกมดังกล่าวจะต้องเตะกันในวันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา แต่มันก็โดนเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 13 มกราคมแทน หลังจากที่ตอนนี้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายในแคมป์ของลิเวอร์พูลโดยขนาดเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของพวกเขาก็ติดเชื้อด้วย เดนนี่มิลนะครับแสดงให้เห็นว่าคุณจะยกเลิกเกมได้ก็ต่อเมื่อคุณมีคนติดเชื้อโควิดเยอะเท่านั้น ที่จริงคุณก็ยังมีทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับขุมกำลังชุดใหญ่อยู่ถึง 25 คนอยู่ที่นี่ลิเวอร์พูลเองก็เคยส่งแข้งเด็กเยาวชนเหล่านั้นลงเล่นในตอนที่พวกเขาหรือทีมชุดใหญ่ไปเล่นในศึกชิงแชมป์ในสโมสรโลกเลยด้วย ดังนั้นมันก็แปลได้ว่าพวกเขาก็มีนักเตะที่สามารถลงเล่นได้ในจำนวนที่เหมาะสม เพราะพวกเขามีนักเตะจากทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ยังเล่นได้แท้ๆดังนั้นก็ส่งพวกเขาลงเล่นเสียสิทางด้านเคนฮอดเดนนะครับอดีตนักเตะและกุนซือคนดังชาวอังกฤษก็คิดว่ามันไม่ควรที่จะมีการเลื่อนเกมเช่นนี้ มันมีกฎกันอยู่แล้วทุกคนก็ทำตามกฎและผมก็คิดว่าคุณต้องปฏิบัติตามนั้นผู้จัดการทีมของพวกคุณเขาคุมทีมข้างสนามไม่ได้ก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้คุมทีมที่ข้างสนามในเกมพบกับเชลซีเหมือนกันนี่โอเคว่าวันนั้นพวกเขาเล่นในช่วงครึ่งแรกได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่พวกเขาก็ยังนำไปถึง 2-0 ก่อน ผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีกฎและคุณมีนักเตะไม่พอที่จะลงเล่นแล้วนะมันก็เป็นอีกเรื่องแต่ผมมั่นใจว่ากรณีนี้พวกเขาคงจะถูกถามในเบื้องหลังนะครับว่าใครฟิตบ้างใครติดโควิดใครมีอาการบาดเจ็บดังนั้นผมคิดว่ามันควรที่จะเตะกันตามปกติ พรีเมียร์ลีกมีผู้เล่นเจ็บเกิน 100 คนหนแรกในรอบ 5 ปี เดลิเมลนะครับสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานมาว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีผู้เล่นบาดเจ็บรวมกันทั้ง 20 สโมสรตลอดเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเป็นจำนวนสูงถึง 111 คน โดยอ้างอิงข้อมูลจากพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นซึ่งนับตามจำนวนนักเตะที่สามารถลงสนามได้อย่างน้อย 9 วัน และเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีที่ตัวเลขเกิน 100 คน จำนวนดังกล่าวนะครับไม่นับรวมผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 72 รายในเดือนสุดท้ายของปี 2021 ซึ่งการบาดเจ็บของนักเตะ 111 รายในเดือนเดียว คิดเป็นจำนวนเฉลี่ยถึง 76% ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยใน 5 ฤดูกาลหลังสุดถึง 10% ทั้งนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องเลื่อนการแข่งขันไปแล้วถึง 16 คู่ ตลอดเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนื่องจากสโมสรมีนักเตะติดเชื้อโควิด -19 และบาดเจ็บรวมกันจนเหลือผู้เล่นไม่ถึงจำนวนขั้นต่ำที่จะลงสนามก็คือ 14 คน รวมถึงผู้รักษาประตู 1 คน ทางด้านแกรี่เลวินนะครับ อดีตนักกายภาพบำบัดของทีมอังกฤษและอาร์เซนอลออกมาระบุ 3 เหตุผลที่ทำให้จำนวนผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ โดยมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปฏิทินการแข่งขัน และการจัดการโปรแกรมต่างๆ ต้องปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ข้อ 1 คือมีผู้เล่นปรับสภาพร่างกายในช่วงปรีซีซั่นน้อยลงในช่วง 3 ปีหลังสุด ซึ่งต้องเร่งกลับมาเปิดฤดูกาลเร็วขึ้น ข้อ 2 โปรแกรมที่บีบอัดและชุกชุมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้จบภายในกรอบเวลาที่กำหนด เพิ่มความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ และข้อ 3 การติดเชื้อโควิด -19 ส่งผลต่อสภาพร่างกายโดยตรง และหากมีผู้ติดเชื้อจำนวนหลายราย แต่ยังไม่เข้าเกณฑ์เลื่อนการแข่งขันก็จะเพิ่มภาระให้กับคนที่ยังลงสนามได้ วิลล่าถอยไปหงย้ำชัดไม่ปล่อยโจโกเมสย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับไม่ต้องการขายโจโกเมสกองหลังชาวอังกฤษออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้ ตามการรายงานจาก The Athletic โกเมสนะครับที่เป็นแค่กองหลังตัวเลือกอันดับที่ 4 ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟของหงแดงนั้นตกเป็นข่าวกับอาร์เซนวิลล่าในช่วงที่ผ่านมาซึ่งคุมทัพโดยสตีเวนจูราร์ดอย่างไรก็ตามสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีอย่าง The Athletic เปิดเผยว่าบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยโจโกเมสออกจากทีมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการยืมตัวหรือย้ายทีมถาวรโดยนักเตะของพวกเขาจะยอมปล่อยออกจากทีมก็แค่นัทฟิลิปเท่านั้นนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 6 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ